สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่อู่ขวัญใจชาวนาครับ อยู่ช่างนันครับ ผมเป็นอีกอู่นะที่ผมชอบมากครับ เป็นรถเล็ก เป็นรถเล็ก น้ำหนักเบาแล้วก็ช่วงล่างใหญ่ครับ ช่างนันจัดให้นะครับ ดูดีไซน์เขาครับ มันเป็นเอ่อน่าจะเป็นสไตล์สู้ลมครับ สู้ลมเน้นเน้นเบา แล้วก็ช่วงล่างใหญ่ สเปคใหญ่ แต่ว่า body เบา ไม่ใช่บางนะ แต่ว่า ดูจุดแต่ละจุดนะครับ ไม่บางนะครับนี่ นี่นะครับ <coughs> ต้องบอกตัวนี้เป็นรถเก่าครับ รถเก่าไม่ใช่รถใหม่แต่ว่า โดยส่วนตัวผมชอบครับ ชอบรายละเอียดเขาดี ช่างนั้นเล่นปั๊มแฝดเลยครับ แฝดอีตัล ความเบาความแรงต้องยกให้เขา แล้วพื้นที่เขาต้องกระชับหน่อยนะครับ กระชับ แล้วดูตู้เขาครับ ตะแกรงน่าจะเป็นเลเซอร์เลยแหละ ดูช่วงล่างเขาครับ ใหญ่ ใหญ่มาก สิบสอง โปรเทคเตอร์ มอเตอร์อีตันเนี่ย แต่อะไรที่เขาใส่นะสด สดทุกตัวนะครับ อู่เล็กๆที่ไม่เล็กเลยนะครับ ดู รถเขาไม่ใช่น้อยๆนะครับ รถเขาสิบกว่าตัวเลยนะ แล้วก็ เขาอยู่หน้างานจริงครับ เขาทำงานจริงด้วย ชอบรถเขาครับ ชอบชอบ ต่อให้ราคาเทียบเท่า อู่ดังก็ ผมว่ารุ่นนี้ยังเอาได้อยู่นะครับ แล้วที่นี่พับเลเซอร์เองเรื่องสเปคความบางไม่มีครับ เขาจัดให้เต็มหมด ดูชุดหน้า ดูดีไซน์ครับ คอมนะครับ คอมแอร์ยิง ยิงอะไรเนี่ย ยิงมอเตอร์ปั่นหรือเปล่า โอ้ เงาเหมือนถ่ายตัวเองเลยเหมือนถ่ายกระจก ดูไฮดรอลิกครับ ไฮดรอลิกเขาอยู่นี่ นี่ชุดนี้เป็นท่อปั่นข้าวออกจากถัง ดูกรองครับ โคตรแพงครับกรองตัวเนี้ย เป็นกรองเทอร์โบครับ แพงมาก อ้าว อันนี้ oil หรือเปล่า ไฮดรอลิกสองตัวเลย ดูงานสร้างของเขาครับ เนี่ยเขาจะตั้งตำแหน่งชุดปั่นหน้าครับ ชุดปั่นหน้าใช้คอมแอร์นะครับสั่ง แล้วดูระบบโซ่คอครับ กระบอกคู่นะครับ ดูเขาเล่นฝังกระบอกไว้หลังเลยนะครับ เพราะว่า เขาต้องการความยาวนะครับ เอ่อให้ยกขึ้นสูงแล้วก็ จังหวะที่ลงครับ จังหวะที่ลงก็ต้องลงได้เยอะนะครับ หม้อลมใหญ่มากครับ มันดูรกแต่ว่ามันน่าจะซ่อมง่ายเพราะว่ามันอยู่ต่ำครับอยู่ต่ำฮะเห็นไหมอยู่เพลาลอยเพลาลอยอยู่ระดับระดับอกผมเอง รื้อง่ายถอดง่ายครับอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูชุดหน้า นะโล่งๆครับ คานครับค่ะเห็นไหมเขาใช้คานเหล็กครับ อย่างที่ผมบอกนะคานเหล็กมัน เปอร์เซ็นต์การแตกมันเยอะครับ เดี๋ยวใต้เป็นเลส ก็จะประมาณนี้ครับขวัญใจชาวนาครับ ราคาก็ไม่แรงครับไม่แรงมากแต่ว่าสเปคเต็ม ดูดูรอบคันครับ สวยครับ เดี๋ยวถ้าแอบดูช่วงล่างเขาสักหน่อย โอ้ยโซ่เขาไม่มีรอยเลยครับ ไม่กินสักนิดเลยรถทำงานแล้วนะครับนี่รถได้เป็นปีแล้วคันนี้ ช่วงล่างเขาแน่นมากครับไม่มีกินเลย เขาวางอะไรได้ลงตัวมากดูถังน้ำมันครับ อยู่มิดชิดถัง บัลลังก์ขึ้นครับ ก็จะประมาณนี้ครับขวัญใจชาวนาเก้าเก้า